เริ่มยากแล้วนะครับโอ้โหสำหรับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเอ็นโกโลกองเต้นะครับถึงตอนนี้เองก็ยังตกลงกันไม่ได้เลย มาเริ่มกันที่ผลบอลเมื่อคืนก่อนนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับแกรมพอตเตอร์นะถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะเก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนก็ตามนะแต่ว่าทรงบอลเชลซีเนี่ยโอ้โหถือว่ามาค่อนข้างดีเลยครับสำหรับเมื่อคืนนะครับจบเกมไปนะแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะกับซาวบวกนะเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับรายการหน้านะต่อไปนะเชลซีต้องไปเจอเอซีมิลานนะถือว่าต้องชนะอย่างเดียวนะถึงจะมีโอกาสเข้ารอบนะครับเชลซีนะมีแค่หนึ่งคะแนนนะจากการแข่งขันไปสองนัดแล้วนะครับถือว่าโอกาสโอ้โหจะพลาดในการเข้ารอบลึกๆรอบสิบหกทีมนะถือว่ายากเลยนะครับสำหรับเชลซีนะครับส่วนข่าววันนี้นะรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับโอ้โหได้อัปเดตผ่านทางคอฟออฟไซด์นะครับบอกว่าการตกลงระหว่างกองเต้แล้วก็เชลซีนะสำหรับเรื่องสัญญาใหม่นะยังไม่ได้เข้าใกล้ที่จะตกลงกันได้เลยนะครับซึ่งปัญหานะก็คือความยากของสัญญานะแต่จนถึงตอนนี้นะแม้กระทั่งเรื่องค่าเหนื่อยเองนะโอ้โหก็ยังบอกว่าตกลงกันไม่ได้เลยนะครับเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่มีการพิจารณาว่าจะเป็นการเจรจาที่ยากลำบากนะครับซึ่งการต่อสัญญาฉบับใหม่นะที่ใกล้จะตกลงกันได้แล้วเมื่อปีที่แล้วแต่พอมาถึงตอนนี้นะกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสำหรับเจ้าของคนใหม่อย่างท็อดโบรี่นะครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้นะก็ยังคงเปิดกว้างนะสำหรับดีลนี้นะครับแล้วก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะว่าจะจบลงอย่างไรนะสำหรับดีลของเอ็นโกโลกองเต้นะครับสำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วม donate หรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ